เป็นครีมเกล็ดทองคำนะคะ ที่เรียกได้ว่าสวยครบจบในกระปุกเดียว และที่สำคัญนะ ถ้าเราอยากให้ผิวดูเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ก็ต้อง minus 20 สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะในช่อง 40 Young Jaew ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิว minus 20 ค่ะ ครีมลดริ้วรอยที่ดีที่สุดเพื่อผิววัยเรา ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในเรื่องของแพคเกจจิ้งกันก่อนเลยค่ะ พี่จะบอกเลยว่าพี่ชอบมากๆ จะสังเกตว่าเป็นกล่องสวยหรูดูดีนะคะ แข็งแรงทนทานแบบนี้เลยค่ะ เปิดมาด้านในก็จะเป็นคงคอนเซปต์ของสีทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ วัสดุด้านในรวมถึงฝากระปุกด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือนะคะ Pink Gold Anti Wrinkle Bomb Minus 20 นะคะ เป็นครีมสูตรเฉพาะผิววัยเราค่ะ เป็นครีมเกล็ดทองคำนะคะ ที่เรียกได้ว่าสวยครบจบในกระปุกเดียว เรียกได้ว่านะคะ ถ้าเรามีริ้วรอยตรงไหนเนี่ยเราสามารถโปะนะคะ โปะโปะโปะตรงนั้นเข้าไปเลยค่ะ ก็จะช่วยให้นะคะ ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างดีเยี่ยมรับรองว่าริ้วรอยที่เป็น wrinkle นะคะ หรือ fine line ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณร่องแก้ม ใต้ตาหน้าผากนั้นก็จะลดเลือนลงค่ะ และที่สำคัญนะ ถ้าเราอยากให้ผิวดูเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ก็ต้อง minus 20 และด้วยเนื้อของผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ที่มีความเข้มข้นมากๆ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยนะคะ ว่าความแล้วไม่หกนะจ๊ะเข้มข้นมากสุดๆจริงๆค่ะ แล้วที่สำคัญเขาประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ปราศจากน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าผิวแพ้ง่ายต้องใช้ได้แน่นอน และสุดท้ายท้ายสุดที่สำคัญมากๆ เขาเคลมเลยนะคะว่าถ้าคุณใช้แล้วไม่พอใจเขายินดีคืนเงิน ถามว่า minus 20 เหมาะกับคนที่มีสภาพผิวแบบไหนนะคะ เหมาะกับหลายสภาพผิวมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าทุกสภาพผิวเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ ผู้มีปัญหาริ้วรอยร่องลึกค่ะ กระฝ้าจุดด่างดำ ผิวหย่อนคล้อยขาดความกระชับ ผิวมีความแห้งแล้วก็หยาบกร้าน เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า minus 20 กระปุกเดียว สามารถแก้ปัญหาผิวต่างๆ ได้แทบจะทุกปัญหาเลย เอาละค่ะ พอเราได้ทราบถึงคุณประโยชน์นะคะของ minus 20 แล้วค่ะ ในเรื่องของการดูแลผิวต่างๆ มากมาย เรามาดูส่วนประกอบหลัก 4 ส่วนประกอบที่อยู่ในนี้กันบ้างนะคะ อันแรกนั่นก็คือทองคำบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ที่ช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยค่ะ ช่วยให้ผิวมีความกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียน ในส่วนประกอบที่ 2 หลักๆนั่นก็คือโปรตีนจากรกแกะค่ะ ซึ่งอันนี้จะช่วยนะคะ ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยกกระชับผิวและที่สำคัญรกแกะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขานะคะผ่านการคัดรกแกะที่ดีที่สุดจากประเทศออสเตรเลียด้วยเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในเรื่องของการดูแลเรื่องริ้วรอย ส่วนประกอบหลักต่อมานะคะนั่นก็คือโซเดียมไฮยาลูโรเนตนั่นเองค่ะที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างดีเยี่ยมค่ะช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวถามว่าโซเดียมไฮยาลูโรเนตนี้ต่างจาก hyaluronic acid ทั่วไปในท้องตลาดอย่างไรแตกต่างแน่นอนค่ะเพราะเขาจะทำหน้าที่ในการผลักสารสำคัญก็คือน้ำและความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิวเนี่ยโดยมีประสิทธิภาพเนี่ยมากกว่า hyaluronic acid ถึง 1,000 เท่าด้วยกันนะคะและที่สำคัญก็จะช่วยให้ผิวมีความอิ่มฉ่ำน้ำค่ะกระชับรูขุมขนแล้วก็ดูแลเรื่องริ้วรอย ส่วนประกอบหลักตัวที่ 4 ค่ะที่อยู่ในเจ้ากระปุกนี้นะคะนั่นก็คือ Centella asiatica ค่ะหรือสารสกัดจากใบบัวบกนั่นเองซึ่งช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะแน่นอนคอลลาเจนเนี่ยก็คือโครงสร้างที่ช่วยผิวนั้นไม่มีความยุบยวบหย่อนยานย้วยยอนนั่นเองก็คือผิวจะตึงกระชับแล้วก็แน่นนะคะนอกจากนี้ยังช่วยมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วยให้ผิวมีความแข็งแรงแล้วก็เนียนนุ่ม มาในส่วนของตรงนี้นะคะพี่ได้เล่าถึงประโยชน์นะคะของ MINUS20 ไปแล้วรวมถึงสารสกัดกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนี่เลยเนื้อเขาจะมีความเป็นนะคะครีมสีขาวนะคะที่พี่บอกเลยว่าไม่มีกลิ่นเลยคิดว่าน่าจะใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วก็มีความเป็นเกล็ดทองคำนะคะไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยนะคะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวพี่ซูมให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะจะมีความเป็นเกล็ดทองคำค่ะซึ่งพอเราลงเข้าไปในผิวปุ๊บเนี่ยก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้นะคะเจ้าเกล็ดทองคำนี้ก็จะซึมเข้าไปทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องริ้วรอยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นจากสารสกัดต่างๆตามที่พี่ได้กล่าวไปในเรื่องของนะคะช่วงเวลาในการใช้เช้าหรือก่อนนอนนะพี่จะบอกเลยว่าด้วยเนื้อครีมที่เขามีความเข้มข้นกำลังดีนะคะสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยโดยถ้าเป็นตอนเช้าก็คือใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนการลงกันแดดนะจ๊ะส่วนก่อนนอนเนี่ยเราสามารถโบกนะคะโบกเข้าไปอย่างที่พี่ได้เรียนในข้างต้นเพื่อใช้เป็น sleeping mask ได้เลยรับรองว่าตื่นมาเนี่ยหน้านุ่มชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มฉ่ำน้ำฟูดีมากๆเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดของคุณประโยชน์ของ MINUS20 นะคะและที่สำคัญพี่ได้ทดลองใช้แล้วพี่บอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆช่วยในเรื่องของการดูแลริ้วรอยได้ดีค่ะให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วพี่เนี่ยชอบโบกแล้วก็โบะนะคะลงไปบนหน้าเนี่ยให้เยอะๆหนาๆหนักๆเลยก่อนนอนรับรองว่าตื่นมาเนี่ยผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นแน่นอนและที่พี่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านแล้วก็ผิวแพ้ง่าย ถ้าใครสนใจนะคะสามารถดูรายละเอียดนะคะที่พี่ใส่ไว้ให้ได้เลยด้านนี้นะคะรวมถึงรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะในเรื่องของการเข้าไปสั่งซื้อนะคะโทรศัพท์ไปก็ได้ค่ะหรือเข้าไปที่ Facebook หรือเพจของ MINUS20 ได้เลย และก่อนจากการขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านค่ะ ในการกด subscribe ปุ่มนี้ค่ะ กดไลค์ กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงพบกันค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ